นี่คือ Chocova's Time สตรีมเมอร์สายม่วน ทุกคนสามารถกด Subscribe และเลือกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุก live stream ของเราได้ จะได้ไม่พลาดความม่วนจากเรา และนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราสามารถกดสมัคร member เข้ามาได้ แค่ ยี่สิบ บาทก็สามารถเข้ามาเป็นแก๊งชานมกับพวกเราได้แล้วนะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เรากลับมาเปิด Barista Coffee อีกแล้วแต่ว่าเราไปแอบเปิดหลังบ้านมาแล้ว สิบสาม วันตอนนี้เครื่องทำกาแฟของเรา อันนี้เครื่องนี้ซื้อมา สองพัน นะคะ ก็คือมี สอง หัวนะ แล้วก็แรงดันน้ำดีกว่าใส่แบบมีเครื่องมีที่บดกาแฟในตัว ส่วนเครื่องนี้ก็เช่นกันนะแต่ว่าเครื่องนี้มีหัวเดียว แล้วที่มีเพิ่มมาก็คือเป็นเอ่อกาแฟแบบฟิลเตอร์นะ เพิ่มขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เมนูเราอะปลดล็อกมาหลายอันมากๆ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าหลายๆเครื่องของเราอะไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟองนมเครื่องต้มน้ำมันทำได้แบบทีละปิดอะเวลาเขาสั่งแก้วใหญ่อะมันทำไม่ทันเว้ยทุกคน ตอนนี้เราก็เลยเปิดขายแค่ลาเต้กับเอสเปรสโซ่เท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าบนกระดานเราจะมีเมนูมากมาย แต่ว่าเราขายแค่เอสเปรสโซ่กับ ลาเต้นะ แค่ลาเต้ก็คือตีฟองนม นี่ต้องซื้อเครื่องตีฟองนม เครื่องไซส์กลางอะมาสองเครื่องเลย เวลาสั่งแก้วใหญ่ทีก็คือปั๊มฟองนมกัน เครื่องจะแตก เออ ถึงเราจะเป็นร้านกาแฟแต่เราก็ <laughs> ทำกาแฟช็อตเตรียมไว้ได้นะเว้ย เราเพิ่งรู้ว่ามันทำแบบเตรียมไว้ได้ คือลูกค้าไม่สนใจหรอกว่าจะทำไว้ค้างคืนมากี่วันแล้วอะลูกค้าสนใจแค่ว่าเราเสิร์ฟทันหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ที่เห็นนะ อ๋อ ไม่ใช่สองเมนูนะทุกคน ขอย้ำอีกครั้ง เรามี เมนู filter coffee เนาะ เอสเปรสโซ่ แล้วก็ลาเต้ filter coffee นี่ก็บอกเลยว่าถ้าลูกค้าสั่งรัวๆก็ต้มไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่า มันค่อยๆมาแบบเนี้ย อ่ะ แล้วทีนี้มันมีอันนึงประเด็นคือคราวก่อน มีตอนเราเอาหม้อออกมาแล้วเราแบบว่า เอ่อ ย้ายที่ทำกาแฟมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่ามันเหมือนมันมันเหมือนมันบั๊กอะมันบั๊กที่จะ มี <laughs> หม้อต้มกาแฟสองหม้อทั้งๆที่จริงๆแล้วมัน มันมีแค่หม้อเดียวทุกคน ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละ นะ แล้วก็เราอ่ะคิดว่า เราอ่ะไม่ต้องใช้ไอ้เครื่องบดกาแฟแล้วเราก็เลยขายเครื่องบดกาแฟกลาง ของเราทิ้งไปแต่ปรากฏว่าคืออ้าวไอ้ฟิลเตอร์มันยังต้องใช้ เครื่องบดกาแฟอยู่ทุกคนก็ไม่เป็นไรอ่ะ อุณหภูมิกาแฟอาจจะลดลงเรื่อยๆแต่เราก็ค่อยแบบเสียบเข้าเสียบออกเอาแล้วกันเนาะอ่ะแปดโมงแล้วเปิดร้านเลยแล้วกันเฮ้ยไม่ได้จะออกไปจะเปิดร้าน มาดูกันแค่สามเมนู ถ้าสั่งแก้วใหญ่ทุกคนก็หัวแตกอยู่ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ มินิเอสเปรสโซ่เอาโหเลิศค่ะ เลิศ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกาแฟที่ถูกแต่ก็ดีค่ะ ทำง่ายดี เสิร์ฟเลยค่ะ เฮ้ยเนี่ย แล้วมันจะมีคนที่แบบว่าเข้ามาก่อกวนร้านด้วยเว้ย เราต้องฟาดมันนี่ ออกไป เอ้า เรากระเด็นเข้ากำแพงไปเลยเหรอ แล้วไอ้ไอ้คนเมื่อกี้คืออะไรอะได้กาแฟเสร็จทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้ เอ๊ะคนยังไงวะ คนสมัยนี้ ทิ้งขยะกันตุ้งๆแบบนี้เลยอะนะ อ่ะลูกค้าใหม่มาละ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า medium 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 ก็คือ เอ่อ พูดเลยว่าก็ เราต้มไว้แล้วทุกคน คือกาแฟฟิลเตอร์อ่ะมันจะทำช้ามากๆ แล้วก็ถ้าเขาสั่งทีแบบเนี่ย medium big ก็คือแป๊บเดียวไปหมดนะ แต่ยังไม่เคยเสิร์ฟฟิลเตอร์แบบเย็นนะ นี่ถ้ามันวางอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเย็นแล้ว <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เอ้ย มันก็ห้าสิบแล้วนะ เนี่ยอุ่นตูดกาแฟก่อน สลับสลับเหยือกกันไปไม่เป็นไร เอ่อ mini filter โอเค mini filter อันนี้น่ะมันเสิร์ฟไม่พอหรอก แต่ว่ามันจะพอ ยังร้อนอยู่ นี่ ถ้าสั่งมินิก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ทุกคน สั่ง big big ทุกคนเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นแหละ ที่จะแบบ อืม เฮ้ยสิบ filter coffee แล้วเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนเครื่องนะทุกคน เราจะได้เป็นเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ ไอ้นี่มัน อ๋อ ไอ้คนที่มันโดนเราฟาดหน้าเมื่อกี้ปะปะโถเอ้ย ก็มาซื้อกาแฟดีๆตั้งแต่แรกอย่ามาทำตัวระเกะระกะนะ small coffee ดูเหมือน small filter ดูเหมือนจะไม่พออ่ะทุกคน ต้องรอเครื่องมันย้อยๆไปก่อน เออ รอนิดนึงนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าตัว filter coffee เนี่ยมันจะช้านิดนึง ต้องใช้เวลา มันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บจะได้ทานเลยนะคะ ต้องรอนิดนึง เผื่อเดี๋ยวเผื่อเราเสิร์ฟคนเสิร์ฟคนข้างหลังได้ก่อน โอ้โห อ่ะ ได้ได้ มีอะไรนะ มีมินิเอสเปรสโซ่ โอเค กาแฟช็อตเล็ก เผื่อได้เสิร์ฟคนนี้ก่อน อ่ะ มินิเอสเปรสโซ่ medium latte medium latte กาแฟหกสิบนะ กาแฟหกสิบ แล้วก็โฟม โฟมนมที่เราตีไว้แล้ว เนี่ย ทุกคนที่ที่บอกก็คือนั่นแหละ คือเครื่องเรามันยังกระปิ๋วกระปิ๋วอะถ้าทำหลายเมนูเราแบบต้มไม่ทัน ถ้าเราเปิดหลายเมนูก็คือ พูดเลยว่าต้มไม่ทัน เราน่าจะได้เสิร์ฟคุณผู้หญิงข้างหลังก่อน medium ลาเต้เสร็จแล้วมินิเอสเปรสโซ่อีกแก้วหนึ่งอีก อ่ะ โอเค ได้ คนสั่งฟิลเตอร์ก็ต้องรอนิดนึงนะ เอ่อ คุณผู้หญิงขึ้นมารับกาแฟก่อนเลยค่ะ คิวของคุณได้ละ โอเค เอ้า ไม่พอใจ อ๋อ นม นมมันไม่เต็มแก้วเมื่อกี้ปะโถเอ้ย นมมันเหลือแบบขาดนิดนึงอะ ฟองนมมันขาดนิดนึง เขาก็เลยแบบ โอ้ ไม่พอใจ โอ้โห เรา ไอเราก็รีบเสิร์ฟให้เขาก่อนนะ กลัวว่าเขาจะไม่ได้กิน กลัวว่าเขาจะรอนาน เพราะถ้ารอคิวนี้ทำกว่าจะเสร็จก็คือนานกว่าแน่นอน โอเค ฟิลเตอร์กาแฟ coffee ทำไมเขาชอบสูบบุหรี่แล้วเขาทิ้งกันนะ โอ้ย medium filter อีกแล้วทุกคน medium filter coffee ต้องรอก่อนอะคนนี้อะไรอะโอ้โห เออ น่าจะได้คนนี้ก่อนไหม medium ลาเต้รอบนี้เราจะทำให้ถูก ฟองนมเราจะต้องแบบถูกต้องทุกคน รอบเมื่อกี้คือผิดพลาดทางฟองนมเล็กน้อย มันขาดไปเจ็ดสิบไปขาดไปนิดนึงมั้งรู้สึกอะฟองนมเมื่อกี้นะเนี่ยเนี่ยมันขาดไปนิดนึงตอนที่เราใส่ฟองนมเมื่อกี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้มันเสิร์ฟกาแฟไม่เต็มแก้ววะอย่างเงี้ยเคยเป็นกันไหมไปซื้อกาแฟแล้วแบบกาแฟไม่เต็มแก้ว พนักงานแอบกักไว้กินหนึ่งหนึ่งเป๊กอะอ่ะตีฟองนมไปก่อนนะโหอีกนานเลยอะตัวฟิลเตอร์นี่คือหนัก โอเคเดี๋ยวเราเอาคนนี้เขาขึ้นมา
อืม
รับกาแฟก่อนเนาะเพราะเขาสั่ง medium ลาเต้เชิญครับคุณลูกค้าอ่า mini ลาเต้ big filter coffee คือรอนานเลยนะคะคุณพี่คนนี้สั่ง medium ยังเอาเอานี่เอาคนนี้มาก่อนเลยมินิเอสเปรสโซ่ทุกคนไปสั่งง่ายได้กินก่อนนะสั่งยากได้กินทีหลังโอ้โหแล้วคือสั่ง filter coffee กันทุกคนเครื่องมันทำไม่ทันแล้วค่ะคุณค่ะขออนุญาตแอบส่องเครื่องตอนนี้เลยได้ไหมตัว filter coffee อ่าอันนี้คือบดแล้วก็ทำเองได้เลยในตัวสั่งมาเลยไหมสั่งแล้วก็มาตั้งๆไว้เลยเออไม่รู้สั่งละใช้เงินยังไงให้เงินหมดไวแบบเราไงใช้เงินแบบเรานั่นแหละ คือแค่แค่เนี่ย แค่คนที่ medium เนี่ย เอิม เอิม คือ medium เนี่ย มันก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามอะทุกคน ยืนรออย่างใจจดจ่อ หลังจากที่รออย่างใจจดจ่อตอนนี้ก็โอเค พร้อมที่จะใส่แก้ว medium ได้แล้วฮะ โอ้โห แล้วไอ้คนที่มันสั่ง big นี่คือชาติไหนมาได้กินวะเนี่ย คือสั่งเครื่องฟิลเตอร์ไปเพิ่มแล้วนะ สั่งแบบกลางงานกลางคันเลย แต่นั่นแหละฮะ ไป เอาใครสั่งง่ายก็ได้กินก่อนนะนะคะ เออ ขอ ขอดูคนนี้เลยค่ะ คนนี้ big latte กับมินิเอสเปรสโซ่ เอาคนนี้ขึ้นมาก่อนเลย คนนี้น่าจะได้กินก่อน big latte กับมินิเอสเปรสโซ่ ก็ไม่มีอะไร แค่จะต้องเติมตีฟองนมเพิ่มแค่นั้นเอง ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ตอนนี้กลายเป็นฟิลเตอร์เป็นปัญหากว่า เพราะว่าเครื่องเราทำได้น้อย แล้วก็ทำได้ช้า ลูกค้าต้องใจเย็นๆนะ คือตอนนี้แถวยาวออกไปนอกร้านแล้วทุกคน ดูนู่น แถวยาวจนแบบประตูร้านนะ คือปิดไม่ได้แล้วนะ แอร์ออกแล้วนะ ตอนนี้ค่าไฟเราแบบขึ้นแล้วนะ เพราะว่าแอร์ออกอะ โอเค ตีฟองนมไว้เลย จริงๆมันจะมีเมนูที่ต้องใส่แบบนมอุ่นเฉยๆด้วยนะ มันก็ใช้เครื่องเดียวกันทำกับเครื่องฟองนมอะ ซึ่งเราต้องแบบแบ่งทำอะทุกคน ไม่งั้นมันไม่ทันจริง ยกเว้นว่าเรามี เอ้า
อืม
เสิร์ฟอะไรผิดไปวะ <laughs> นมไม่ถึงเหรอเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู ให้ตายเถอะ เรื่องเสิร์ฟผิดเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะทุกคน จะบอกว่านมไม่เต็มก็ไม่ใช่ เอ๊ะ หรือว่าเราทำสูตรผิดวะ big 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 latte ใช่ไหม ก็กาแฟหกสิบใส่ก็ถูกแล้วนี่ ผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อ่ะ มินิเอสเปรสโซ่ขึ้นมาก่อนเลย นี่ก็จะโชว์เครื่องให้ดูก็คือเราแค่เอาออกมา กระเทาะนะ ใส่เข้าไปแล้วก็ได้เลยเครื่องมันทำงานเองหมด อ่ะ ใครสั่งง่ายได้กินก่อน สั่งยากทำผิดด้วย สั่งยากสั่งยากได้กินช้าแล้วทำผิดด้วย บอกเลย เสิร์ฟกาแฟเย็นไป เอ้า เดี๋ยวนะ มินิเอสเปรสโซ่ไม่ใช่หรอ หรือกาแฟมันค้างคืน มันเย็นมากเกินจนแบบเขาไม่โอเควะ เพราะว่ามันเป็นกาแฟค้างคืนจริงอะ โอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เครื่องนี้มันหยุดหยุดฟิลแล้วว่ะทุกคน เราต้องแบบ ไอ้นี่แหละ ระบบ manual มาอีกแล้วทุกคน รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ต้องรออ่ะ คือเร่งให้กว่านี้ไม่ได้ คือถ้าเราจะขายทุกกาแฟในร้านน่ะ เออ แต่ว่ามันขยายร้านได้นี่หว่า เออ มันขยายร้านได้ มันขยายร้านได้ Big Latte นะทุกคน Big Latte กาแฟช็อตใหญ่ ช็อตใหญ่ๆ แล้วก็ ฟองนม เออ ใส่นมไปก่อน แต่พวกกาแฟเย็นไปมันไม่น่ามีผลป่ะจริงๆแล้ว มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ทันมอง เพราะว่าเรามัวแต่พูดนะ ไม่เป็นไร เรื่องปกติ คนอื่นอาจจะไม่ผิดแต่ฉันทำผิดเรื่องปกติ <laughs> สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ปกติแต่สำหรับเราคือปกติ หรือว่าเรากดผิดวะจากทำโฟมไปกดไปเป็นนมร้อนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมันทำได้สองอย่างในเครื่องเดียวอะ อยู่ที่เราจิ้มปุ่ม หรือว่าเราลืมจิ้มปุ่ม ก็เลยกลายเป็นนมเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวดูกันแก้วนี้ถูกไหมอ่ะถูก คือใครสั่ง filter coffee ก็คือต้องรอกันไปก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค Advanced Filter Coffee มาแล้วว่าทุกคน เดี๋ยวเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย อืม แล้วก็เอากาแฟใส่ไปก่อน แต่เราอาจจะต้องเป็นคนเปลี่ยนไอ้นี่เองหรือเปล่าวะ เออ เปลี่ยนตัวกระดาษอันนี้เอง อืม อ่ะ แล้วก็เปิดปุ่ม แล้วก็ปล่อยให้นางทำงานไป เออ Big Filter Medium Filter อ่ะ Medium ใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวให้คุณ Medium เขาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณ Medium เนี่ยเขาจะมาก่อนอีก ต้องรอกันนิดนึง ถ้าทุกคนสั่ง filter coffee กันหมดก็คือรู้เรื่อง ยืนหลับหน้าร้านกันแล้วตอนนี้ ระหว่างที่เรารอ กาแฟมันไอ้นี่เราก็เก็บขยะนิดนึงไหม ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห กินแล้วขี้กันหน้าร้านเลยเหรอ อาการมันเป็นยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คนไหนสั่ง medium นะ คนนี้ถูกคนละ โอเค อ่ะ medium เสิร์ฟได้ละ ไปแบบไวๆกันเลย เดี๋ยวอาจจะต้องมีจ้างพนักงานเพิ่มหลังๆ ถ้าเรามีเงิน แต่อันดับแรกเราคงต้องใช้เงินกับการแบบอัปเกรดเครื่องทุกอันก่อนอะที่แบบว่าให้มันแบบว่าทำได้ใหญ่กว่านี้ ทำได้เยอะ ทำได้ใหญ่กว่านี้ Big Latte Big Filter Big Latte Mini Filter เอาคนนี้มาก่อนเลย Big Latte อ่ะ Big Latte ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้ โฟมใส่เข้าไป แล้วเราก็ใส่แล้วก็ปั๊มรอไว้เลย เพราะมันไม่พอหรอก แก้วใหญ่นี่คือใส่เยอะมาก เนี่ย กว่าจะเต็มทุกคน แล้วเราจะกว่าเราจะแบบปลด เครื่องตีฟองนมไซส์ถัดไปได้ก็คือเราต้อง เอ่อ เหมือนเสิร์ฟร้อยครั้ง โฟมนมหรือไงเนี่ยแหละ เดี๋ยวต้องดูอีกที โอเค เออ หวังว่าจะถูก วิ ไม่ถูกทุกคนเอาออกมาใหม่ มัน มันไม่ถูก มัน มันขาดไปนิดนึง โอเค เออ เกือบแล้ว โอเค อืม small latte อะ small latte มาก่อนเลยค่ะ กาแฟช็อตเล็ก small latte นะ เอ้า ไปกันหมดแล้ว อ่ะ เหลือ small latte ก็ small latte นะทุกคน อ่ะ เสิร์ฟ ก็ ก็ถือว่า โอเค เรา เราได้ทำแบบว่า เต็มที่ของเราละ แล้วเราก็ปั๊มนมกันต่อหน้าป้าเขาไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ กล่องนมวางไว้บานเลย สรุปกล่องนี้ยังเหลือไหม ไม่เหลือแล้วทิ้ง ใส่เครื่องนี้ปั๊มรอไว้เลย ถือว่าวันนี้ วันนี้ได้แบบ เครื่องฟิลเตอร์ เพิ่มมาเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ยคุณดูฟิลเตอร์กาแฟอ่ะคือ มันทำนานมากฮะ โอเค นี่เราแบบ เปิดร้านกันขำๆหนึ่งวันกันแล้วกัน เดี๋ยวไป farm หลังบ้านมาให้ดูกันเพิ่มอีกว่า เอ๊ะ ถ้าเราแบบอัปเกรดเครื่องได้มากกว่านี้ เราจะขายเมนูอะไรเพิ่มกันได้อีกบ้างนะ นี่มีไซรัปเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเรามาขายแบบ อะไรนะ คาราเมลเมื่อกี้ตู้ อืม อันนี้ของโปรดเราเลย โอเค ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่า เออมีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเล่นเกมนี้ถ้าเล่นนานๆแล้วเวียนหัวหน่อยๆ เป็น motion sick แต่ก็เลยแบบเดี๋ยวมาแบบกระตึกกระตึกสั้นๆละกัน ซอยคลิปถี่นิดนึง ไงก็ฝากคลิปไปด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน
Hey.